กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับในเก่งคนเดิม พบกับเกม Blade&Soul กันนะฮะ โอเค วันนี้มาตีบวกจาก 10 ไป 11 นะฮะ ผมได้ไปดูคอมเมนต์มา เขาบอกว่าพี่ที่พี่ตีไม่ติดบ่อยๆอ่ะเพราะพี่ไม่ได้ใส่ชุดเดิม ที่มาตีศาลเจ้านี้ <laughs> ผมว่าน่าจะเกี่ยวนะฮะ ต้องลองเชื่อเขาดู โอเค ตีบวกเลยนะครับ เอาไหว้ก่อนนะ เอ๊ะจำปุ่มไม่ได้ โอเค 3 ครั้งนะครับ ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 นะครับ อีก 1 ครั้ง ครั้งที่ 3อ้าว ไม่ได้กดอาวุธนะ สักครู่ โอเค มา เรามานับพร้อมกัน เพื่อให้มันทันกิจกรรมนะ ต้องตี ต้องหวดอย่างเดียว นับ 3 2 1 <laughs> โอเค มันไม่ติดนะฮะ
เหี้ยมึงเอาตัวกูเอาตัวกูไหม
ก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นั่นด้วยนะครับ <laughs> ขอบคุณมากๆนะฮะจากใจเลย บ๊ายบายครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้า